ของไทยใหญ่ค่ะไทยใหญ่ขาย อร่อยมากกินกับนมก็ได้ เราจะกินกับน้ำผึ้งนะจ๊ะ มันจะมันๆใส่น้ำผึ้งเข้าไปก็จะหวานๆนี่ค่ะ น้ำผึ้งหยด อร่อย นะคะวันนี้เราจะพามากินข้าวเหนียวงา นี่ข้าวเหนียวคลุกงา ข้าวเหนียวทอดค่ะข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวตำ อุ่นร้อนๆนี่ค่ะ นี่ อุ่นร้อนๆอุ่นร้อนๆนี่ค่ะ หน้าหนาว กินเขาจะมีน้ำอ้อยมาให้นะจ๊ะนี่น้ำตาลอ้อยค่ะ น้ำตาลอ้อย หรือว่าจะกินกับน้ำผึ้งก็ได้อันนี้น้ำผึ้งเรา แบ่งใส่ขวดไว้ เราจะกินกับน้ำผึ้งนะจ๊ะ
ส่วนมากเขาจะเอาไปทอดนะคะทอดจนพองเลยค่ะกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าเราไม่ชอบแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันจะอมน้ำมันมาก
มือนะจ๊ะ ร้อนๆ
กินกับน้ำตาลอ้อยเคี่ยวกินกับนมข้นหวานหรือกินกับน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ
เหนียวหนึบหนับจ้าอร่อย อันนี้ใช้ได้แล้วชิ้นนี้ โอ้ยร้อน ร้อน
กินเองไม่ดราม่านะคะขอใช้มือจ้า
ตัดเลย
มืออาจจะสั่นสักนิดนะคะมือไม่มีระบบกันสั่นจ้ะ ตัดก็ตัดเลยชับชับชับ
ของไทยใหญ่ค่ะไทยใหญ่ขาย อร่อยมากกินกับนมก็ได้ เราจะกินกับน้ำผึ้งนะจ๊ะ มันจะมันๆใส่น้ำผึ้งเข้าไปก็จะหวานๆถ้าใส่น้ำตาลอ้อยเคี่ยวเข้าไปก็จะหวานๆหอมๆนะคะแต่เราจะกินกับ น้ำผึ้ง บางเจ้าก็จะทำเค็มนะจ๊ะ แต่อันนี้อร่อยเจ้านี้อร่อย อันนี้แบบวงค่ะ ข้าวเหนียว คลุกงา ข้าวเหนียวดำค่ะเขาเอามาตำ นี่แต่อันนี้แบบทอดนะคะนี่แบบทอดอร่อยมากค่ะ20 บาทมีอยู่6อันแต่ถ้าเป็นแผ่น20 บาทมีอยู่4แผ่น นี่อันนี้เขาทอดให้พองๆแต่ว่าเราจะเอามาอุ่นให้มันร้อนๆจ้าใหญ่ของไทยใหญ่นะคะ แต่ภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่าไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะอันนี้เขาจะทอดมาค่ะ เนี่ยค่ะมันจะมีความมันนะคะแต่มันหอมมากเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะแต่เชียงใหม่หากินง่ายจ้า งาถูกไฟหอมมากเลยค่ะ
อยากกินน้ำผึ้ง มันหวานอ่ะมา
ข้าวเหนียวตำคลุกงาโรยด้วยน้ำผึ้งจ้า ขอบอกว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะคะ เหนียวนึบหนับกรอบนอกนุ่มในนะจ้ะ เป็นข้าวเหนียวดำค่ะนึ่งแล้วเอามาตำจ้ะ
อร่อย เหนียว หนึบ เค็มนิดๆหอมหวานน้ำผึ้ง มีความมันของงา อร่อย หยุดไม่ได้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ